ครับพ้อกับช่องบิ๊กหอยคนบ้านๆครับผม มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ครับพ้อกับช่องบิ๊กหอยคนบ้านๆครับผม มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูย่างเนื้อสไตล์เกาหลีพี่น้อง เบิ่งเตาหัวก็เฮ็ดแล้วใหม่ๆสดๆร้อนๆครับผม เอาเจอกันตอนปิ้งตอนย่างตอนกินครับผม ชม ต่อไปเป็นการย่างหมูพี่น้องไปมาเบิ่งเอานางเอก
เอา
เอาเนยลงเฮาสไตล์เฮาต้องมีเนยเฮามักเนยหอมๆใส่เข้าไป
ใส่เลยเด้อบัดนี้หมูเอาลุย
เอา เอาหมูใส่บัดนี่
อื้อหือหอมเนยจังเลย
ได้มาจากกิโลมื้อนี่
เอาทางนี้ทางนี้วะ
ทางใดก็ได้ใส่ไปโลดนั่นละ อ้าวเป็นกะละมังเลยหมูเฮาโอ้ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ได้หมดถ้าสดชื่น กระทะฮ้อนๆกระทบกับมันหมูพี่น้องจวดจาดจวดจาด บ้านได้แล้วก็อื่นน้ำลายแล้วทางนี้บิ๊กหอยคนบ้านๆ ทางพี่มันฮ้อนก็บ่ มันก็ฮ้อนคือกันเอามือบ่ายมึงดูฮ้อนบ่
ลองดูบิ๊กหอย บิ๊กหอยก็สิบ่ฮ้อนดอก
ไฟกำลังลุกแห้งพี่น้องโอ้ยเตานี่เฮ็ดคิดเฮ็ดเอาดินี่พี่น้องเป็นจังไดงามบ่พวนมุมเตาเฮ็ดได้มือสองมือนี่ละสุดยอดเลยไฟกำลังลุกท่วมเลยพี่น้อง
ใส่เกลือน้ำเนาะ
สไตล์เกาหลีเอาใส่เกลือนางเอกเฮ็ดสูงๆเฮ็ดจังซี่แม่คือเขาได้ไหมโอ้มันสิไงใส่ตาพระเอกเด้
กำลังลุกได้ทีได้ไฟ
กำลังลุกได้ที่เลย
โอ้โห
เอาปานนี้ละ
บ่ใส่หลายพี่น้องมันเข้ม
เอาก็พี่น้องใส่ดินอยู่แถวนี้ละ
ก็
โอ้โหไฟแห้งไฟแห้งน่ากินขนาดเลย
โอ้โห
บ้านเฮาก็เฮ็ดได้พี่น้องก่อเตาหาอิฐหาหยังมาก่อเตางามไว้เถียงนา
อื
เฮาอยากย่างปูย่างปลา
ม
กินมามงมาม่าเฮาก็ย่างใส่เตานี่เลยแซ่บๆแล้วมื้อหน้าสิจัดมาม่าให้กินมาม่าเผ็ดเกาหลีใส่เตานี่ละ
อื้อฮื อ
โอ้โหเหลืองดีขนาดฟังเสียงพี่น้องจวดจาดฟังเสียงฟังเสียงอย่าปาก อือหือเสียงน้ำมันกระทบกับกระทะ ไปสร้างเลย
อืม อืม
บ่ผ่าเส้นบ่ผ่าห้องบ่
จ้า ปีแล้วเด้ตอนนี้ ไฟสุกก็เอาแล้วนี่ ได้ที่แล้วพี่น้องได้ที่แล้ว เตรียมเลย เกลือโห้ยอีกจักหน่อยกันฟังนี่วันได้โห้ยเกลือ
มันจะเป็นหมูเข้มด้วยนะ
บ่เข้มพอดี โอเค
อ่ะพี่น้องบัดนี้ที่ตัด ที่เป็นจังไดหน้าตาเบิ่งดูพี่น้องงามบ่หมูสามชั้น อือหือพี่น้องพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โชว์ให้เบิ่งก่อน ตอนซ่อน อือหือตะอือหือพี่น้อง โอ้ยเอาตอนใหญ่ตอนน้อยนางเอก
เอาพอดีแซ่บ
พอดีเนาะ ห่อนแห้ง อ้าวเดี๋ยวนางเอก
กิมจีก่อนใส่โซ่
กิมจีกิมจีพี่น้องกิมจีกิมจีพี่น้อง
โซ่ เออ
ใส่กิมจีก่อนบัดเนี่ย
เอาลงเลย
โอ้โหน่ากินจังเลย
หอมมากหอมมาก แบบ
หอมตามหอมตาม โอ้โห
โอ้ย
เอาพี่น้องพี่น้องนั่นละ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เอาเลยลุย
แล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม มีสองรสชาติสองแบบสองสไตล์พี่น้อง สไตล์นี่เอาไว้ฟังนี่ก่อน
เอาจุ่มไว้นี่
สอนมาสอนมานางเอกตะเกียบมา เอาไว้นี่เอาไว้นี่ค่อยกินถนัด ไว้นี่ละ ประมาณนี้ การกินง่ายๆประมาณนี้ละ
อืม
สุดยอด เพีย
ผัก
ผักมาผักมานางเอกโชว์พี่น้องเฮา โคนผักอลังการงานสั่งพี่น้อง เอามากินน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ
หอม ปึ๊บ
มากินกันบัดนี้พี่น้องนางเอกลุยเฮา
ไปลุย
แซ่บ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 
ใส่หอมด้วย
พริกกินเป็นหน่วยนะเราพี่น้อง หอมเข้าไปหอมเข้าไป หอมใส่เข้าไป
แล้วก็ ใส่น้ำจิ้มนิดนึง พี่น้องเบิ่งก็เบิ่งสิพันในเบิ่งพี่น้อง
ใส่เข้าแล้วบ่ อื้อหือพี่น้อง บิ๊กหอยเอาได้บ่เนี่ย
เอาบ่
พริกนี่กินกับแซ่บบ่
บอกพันหอม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาพันหอม
กินน้ำกันครับ
เขาพันหอมแบบนี้พร้อมพี่น้อง เดี๋ยวสิพันให้เบิ่งเด้อพี่น้องเห็นเขาเฮ็ด โอ้โห พี่น้องเอ้ย มันพันกินไปเอ้า บ่แม่นเกาหลีอีหลีตัวนี้เฮา
ฮะบัดเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวหอมพี่น้อง
ว่าจะไปกินแก้วมันบ่แม่นตัวนี้
ฮะ
ทาอยู่ตัวนี้ โอ้ พี่น้องบัดนี้มาเบิ่ง สไตล์เกาหลีคันบ่เงยหน้าขึ้นบ่แม่นเด้อพี่น้อง ต้องเงยหน้านำ
สลัดไว้ตั้งแต่ ใส่กิมจิเข้าไปใส่หมูเข้าไปแล้ว พริกบักใหญ่ๆเลยนี่บ่เผ็ดพริกบ้านเพิ่น บ่คือของไทย เผ็ดบ่แห้งคือบ้านเฮาพี่น้องพริก บ่ตาเลือกซะบ่ได้คำเนี่ย
กิมจิยั่วๆค่ะพี่น้อง เอาครับ
เห็นไหมพี่น้องเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ ใส่สลัดเข้าไปเอาเข้าไปพันบัดเนี่ย อ้ำ ตะเกียบก็วางไว้นี่ละ เดี๋ยวพี่น้อง ปาดพี่น้อง ตอนนี้
แป้งตัว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่ ใส่แจ่ว แจ่วดีพร้อมทั้งเกาหลีทั้งแจ่วดีพี่น้องเบิ่ง แซ่บครับ ได้บรรยากาศขนาดพี่น้อง เบิ่งทางหลังเอาโลด วิวงามบ่งาม วิว 360 องศาพี่น้อง
เอานี่ใส่อีกนี่ พอ เอา นี่
ใส่บ่ได้นางเอก ใส่บ่ได้ มันเต็มปากแล้ว ค่อยๆ ยำพี่น้อง
เดี๋ยวนางเอกซิมจักตอนดูสั่น ตอนน้อยๆ ก็พอ เพราะว่าสิอิ่มแล้ว ใส่แก้วด้วยขมๆ น่ะ
งามงาม
เดี๋ยวลูกพี่น้อง ผักแกล้มกันเด้อ
สุดยอด
กินมาหลายแล้วก็กินน้ำรองกันพี่น้อง
จะอิ่มเลยดินี่แม่นบ่
ยัง กินไปเรื่อย
ๆ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ตะเกียบนี่ยาวโพดบ่ฮะ ปวด เว้าบ่ได้พี่น้อง เว้าบ่ได้
อึบ
มันคาปากโพด
กินเนื้อย่างมันต้องเงยหน้าขึ้นพี่น้อง พันแห้งเงยหน้าขึ้น
อันนั้นมาพันอีกก่อน
เออ มาแล้วลูกเจ้า เริ่มปากห้องเอ้ย
เอาบัดนี้สิลาพี่ลาน้อง พอไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ สิปิดคลิปแล้ว ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้บิ๊กหอยคนบ้านๆ กับนางเอกเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า